อยู่หนึ่งอย่างมากเลยครับเนี่ยครับตรงถึงขั้นออกหน้ากองผมต้องมากินตอนนี้เนี่ยปัญหาของผมก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
อะ
ช่วงเนี้ยผมไปเซเว่นหรือว่าไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ไม่มีเถ้าแก่น้อยคือเหมือนของมันขาดตลาดเลยครับมันเป็นเพราะ
อ๋อ
หมดแผงหมดแผง
อะไรครับ
อ่าคือคืออย่างนี้เนื่องจากช่วงเนี้ยภาวะตลาดสาหร่ายเนี่ยมันคือมันเติบโตมากคนนิยมกินสาหร่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ทำให้แบบว่าช่วงเนี้ยเอ่อสินค้าของพี่ในตลาดเนี่ยก็เหมือนกับว่าผลิตแล้วไม่ทันความต้องการในตลาดอืม
อืม โอ้โห
อ๋อ
ซึ่งตอนเนี้ยพอพี่กลับมาเนี่ยพี่ก็เริ่มรู้ปัญหาละตอนเนี้ยก็บอกเรียกพนมาพนักงานทุกคนมามาคุยกันแล้วก็เร่งรัดพนักงานให้รีบดำเนินการแก้ปัญหา คิดว่าคิดว่าประมาณเดือนหน้าเดือนเจ็ดเนี่ยน่าจะสินค้าเนี่ยป้อนสู่ตลาดน่าจะไม่มีปัญหาละ
อืม
อ
อืม
อืมื
ครับ
ม
ขายดีนี่เองนะฮะภาษาบ้านๆขายดีนี่เองมันก็น่าขายดีอยู่ละแค่สตูเราเนี่ยพอเวลาเห็นเถ้าแก่น้อยแล้วเฮ้ย
ขายดีจัด ค่ะ ค่ะ เหมาเหมา
เฮ้ยมีว่ะไปละเก็บกลับ
อ่าแล้วยิ่งมีแคมเปญดีๆอย่างนี้นี่ก็โหหมดแผงตลอดนะคะอืม
มันอร่อยอ่ะ
อืม
ดูเลยกินได้เรื่อยๆ
โอเค